ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ GINJUNG Channel นะคะ วันนี้เราจะไปงานแต่งงานปลัดคนเอ้ยลูกสาวปลัดนะคะ คนเก่า
ที่หาดทุ่งวัวแล่น
ที่หาดทุ่งวัวแล่น แต่ว่าเรามาตะลึงกับบรรยากาศที่หาดอยู่นะคะเพราะไม่ได้มานานแล้ว มีร้านแบบร้านเยอะเลยอะเหมือนบรรยากาศเหมือนเกาะเต่า <laughs> ดูดิ นี่ให้ดูบรรยากาศนะคะ งานจะมีอยู่ที่ร้านView Seafood เดี๋ยวไป
น้ำทะเลก็สวยดีนะ
นี่ทะเลทะเล ดูทะเลกันไปก่อนนั่นทะเลทะเลเห็นไหมจ้า
สีครามเลยนี่ไงงานอยู่ด้าน
นี่งานอยู่ด้านนี้จ้าเข้ามาในงานแล้วนะคะ นี่ก็มีลงทะเบียนด้วย นี่ลูกปลัดแสวงนะคะ ดีค่ะดีค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวเราขอถ่ายเจ้าสาวหน่อยได้ไหมนี่น่ารักลูกนั่นบอกกำลังถ่ายรูปอยู่ไปได้ <laughs> อ๋อนี่ซองนี่มีของชำร่วยค่ะสองคน
งานยุคโควิด
แล้วก็ไปหาโต๊ะนั่งกัน
ไปริมเลกัน
ไปริมเลนะ
ไหนพี่เอียด
พีเอสมากินพีเอสแป๊บๆเดินลงไปทะลุข้างเลเลยวะหนูเดินไงคอยมาตักทรายเราไปห่างวิวกันโอ้บรรยากาศดีอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยดีอ่ะ
ดีมากอ่ะ
นี่คนงาม เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้น เราต้องนั่งกันห่างๆ นี่
น้องแอนรับอะไรบ้าง
เอาอันนี้อันหนึ่งเกี๊ยวอันหนึ่ง
นี่ตักให้น้องแอนก่อนนะ
ค่ะเกี๊ยวอันหนึ่งก่อน
อย่างละชิ้น
อย่างละชิ้นอย่างละชิ้น
วางคู่หนึ่งได้ไหม
โอ้ย เนี่ยเรามาพี่แก้วเรามานั่งต้นลม <laughs> เรามานั่งต้นลมไม่มีเชื้ออะไรไม่ไง นี่เขามีออเดิร์ฟอันนี้ของแอนป่ะ
ใช่
นี่กินออเดิร์ฟ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะคะ ว่ามีอะไรในนี้เนาะแกะ บึ๊บนี่อะไรเอ่ยอ๋อเกี่ยวกับขนมหวานแน่เลย น้ำเปล่า แล้วก็วุ้นเส้น อะไรเนี่ย แกงจืด
น่าจะเป็นแกงจืด เฉพาะออเดิร์ฟก็อิ่มแล้วเนี่ย
<laughs> อุ้ยบรรยากาศดีอ่ะ
ดีมากเลยอ่ะ
หนังวัวมาหนังวัวนี้ด้วย
จิ้มกันก่อนดิ
ข้าวผัดข้าวผัด
กี้เราล้างมือกันแล้วเนาะ
ข้าวผัดข้าวผัด นั้นวิว ก็คือร้านอาหารนั่นแหละเนาะ
อือฮึ
<laughs> ชิมอย่างละนิด วุ้นเส้นวุ้นเส้น ไปเอาของก่อน ไปเอาของกินก่อน
เดี๋ยวค่อยไปเอา
ฮะ
เดี๋ยวค่อยไปเอา
เหรอไม่มาหาพี่แอนก่อนมีออเดอร์ตรงนั้นด้วย
นั่นไงของกินอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เอง
ถ่ายแล้วจะถ่ายไหมเดี๋ยวไปถ่าย
เดี๋ยวดูนั่งก่อนก็ได้ พี่ยังไม่ได้เอาผลไม้มา เดี๋ยวไปเอา
อืม
ตัดไหม
ได้ถ่าย เอ้ยพี่ไปถ่ายได้
ฮะ
จะถ่ายแบบไหนจะถ่ายให้แป้งใช่ไหม
ถ่ายกับทะเลกันเนี่ย
อ๋อ
ถ่ายให้นะหนูดู ไหนนะหนูหน้ามา
อ่ะอันนี้ชิมอันนี้
เอาตอนกลับบ้านด้วยป่ะพี่ เดี๋ยวค่อยเอาตอนที่เราลูกไปถ่ายกับลูกเดี๋ยวค่อยหยิบ
อืม ข้าวมันกุ้ง
ใช่
นี่อะไรนี่พี่แก้ว
เหมือนเกี๊ยวแต่ เขาเรียกอะไรอ่ะ
แป้ง
เหมือนปอเปี๊ยะเหรอ
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปนะคะ
บอกไปไหนพี่แอนวันจันทร์เหรอ
ฮะ
วันจันทร์เหรอ
นี่บรรยากาศนะจ๊ะ บายบาย บายบาย อันนี้มาเดินชมวิวที่ทะเลจ้า ไปถ่ายคลื่นหน่อย นี่ ถ่ายกลับไปที่งาน นี่โต๊ะที่เรานั่งหัวมุมเลยนะจ๊ะ <laughs> จริงเหรอ ไปแอบดูไหม ไปแอบดูไหม
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และฉันคงไม่คิดให้ไป
โปรยสูงๆหน่อยนะจ๊ะโปรยสูงๆโปรยยาวๆไปเลยค่ะโปรยยาวๆเลย
รู้ใครเข้าใจแค่เธอจับมือฉันไว้ ก็พอ
นะคะหรือว่าน้องโอ๊คนะคะจบระดับปริญญาตรีค่ะเกียรตินิยมอันดับ2นะคะคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมโยธานะคะมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะซึ่งในส่วนของการทำงานต้องบอกว่าประวัติการทำงานน่าชื่นใจเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทำงานบริษัทศุภาลัยนะคะบริษัท
จ๊ะเอ๋
PPY รับสร้างบ้านนะคะแล้วก็ปัจจุบันค่ะก็สืบทอดกิจการของทางครอบครัวนะคะดูแลบริษัท3พัฒนานะคะแล้วก็ร่วมทำธุรกิจนะคะกับเพื่อนเป็นในส่วนของกิจกรรมนะคะของ KBS นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างบ้านนั่นเองค่ะปรบมือดังๆให้กับเจ้าบ่าวด้วยค่ะ เจ้าสาวคนสวยนะคะไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาคณิตศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะระดับปริญญาโทนะคะคนสวยของเราจบคณะ สถิติประยุกต์นะคะสาขาโลจิสติกส์จากนิด้านะคะซึ่งในส่วนของการทำงานที่ผ่านมามีทั้งธนาคารกสิกรไทยสายการบินนกแอร์ไม่แปลกใจว่าทำไมสวยนะคะเคยทำงานสายการบินนกแอร์ด้วยนะคะแล้วก็บริษัท AIA จำกัดค่ะซึ่งนะคะตอนนี้ค่ะก็ทำในส่วนของอันเรียกว่าเป็นการแบบทำงานเสริมนะคะทางด้านของการดูไพ่ Oracle นะคะแล้วก็ช่วยงานของเจ้าบ่าวด้วยค่ะปรบมือดังๆให้กับเจ้าสาวคนสวยของเราค่ะ เชิญคุณพ่อแสวงขันเล็กนะคะและคุณแม่กันนิกาบนเวทีเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะคะ ค่ะนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะที่มาร่วมเป็นเกียรติค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ และในขณะนี้นะคะบริเวณริมหาดของเราค่ะคู่บ่าวสาวนะคะจูงมือกันไปนะคะเข้าสู่ช่วงของพิธีสวมแหวนมั่นค่ะแล้วนะคะว่าเต็มไปด้วยนะคะความสุขจริงๆค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
สวยอ่ะ
อีกสักกี่คน อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็ เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันจะโชคดี ได้เคียงข้างเธอ ไม่ต้องรักเมื่อคนรักก็สุขหัวใจ